An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม คอน 41 ดาวแล้วครับ ในร่มมิ่งเหมือนเดิมนะครับผมสายโซโล่เนี่ย <laughs> ขาดอะไรผมก็เล่นนั่นนะครับผม ว่าถนัดก็ต้องเล่นครับ <laughs> รุ่นก็ไปเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ต้นเกมนะครับ ร่มขังมันเป็นซี่เหนียวนะเป็นซี่เหนียวปั๊บใหม่ด้วยนะจะตึงเนี่ยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พาเมียดเอากระปูกันครับจังเวลซีก่อนนะจะเวลซีเร็วนะ ถ้าได้นะ <laughs> ถ้าบ่ได้ก็เขาก็ซีก่อนนะครับเมียดเขา ปูนี่ก็สำคัญครับ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
บ่ได้ด้วย คู่กลางแบบงัดกันเลยครับแต่1นาทีแรกเลย มันเจ็บนะผมก็เจ็บคือกันนะต้องออกนะ งั้นรับเวฟนี่ผมน่าจะกลับแหละ ลองมวยกันไปครับ1นาทีแรก
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เจ็บทั้งคู่นะ เคลียร์กลางก่อนละกันครับ โดดไปแล้วนะ ใจสุดน่าจะตุยนะ
An enemy has been defeated.
อันที่เนี่ยโดดเล่นครับคืองัดเลยนะครับ บนกันนัวกันจัด
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เรียกหาตัวฟังก่อนแล้วกัน ถ้ายากกันนาเล่นนะ ที่เหนียวมันเกิดพอดีนะน่าจะลงครับ ยังไง โอ้โหลงแบบเกรียนเลือดบอลลนเลย
ถูกโจมตี
เฮ้ยงัดผิดทางวะเนี่ยเชลี่ตายเร็วกว่าเดิมอีกยืนรับตีนกันครับเพื่อนเติมนะ นี่ฮิวโล่มเลยล่มไปดี พลิกเลนเลยนะเฮาช็อตเนี่ย ชี้เดี๋ยวมาสองครับคิล่าแบบรวยจัดเลยตอนเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางแตกไหม แต่ไม่มีไปตีบนเอ้ยตีบนด้วยโอ้ยตั้งไงแท่งนี้นะมาตี เขาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย190ไปตีบนไปครับ เข้าแท่งในหัวใจแครี่อะ ไปเลยจ้า นี่ฟังนะฮายาอย่าห่าวนะ อย่าลืมแท็กเล่นคลิปกับเคลลี่กับเมดด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันจะจนเกินไปนะเฮา อยู่เนี่ยนะผมเปิดตาเลย ฟังเมดไปก่อนนะ หิวแท็กอีกแล้วอ่ะ โดนเหยียบฮายาหล่มเลยสวยจัด คิล่าแบบรวยจริง หิวแท็กอีกแล้ว นี่เรียมันกระลมครับ เห็นต่อเลยนะ ไอ้สวยสวยพ่ออะไรเพื่อน กลับบ้านกลับช่องก่อนตอนเนี้ย ปลาตึงเล่นง่ายครับผมกดโลมโซโลมาเนี่ย ยังไงโซโลคิวหรือเปล่า โอ้มันหลอดได้ไง คิล่าโดนนะ โอ้ยกำลังจะบอกว่าใจแข็งหน่อย ฮะฝังเฉย เกินไปเปล่าช็อตนี้ ฝังได้ไง <laughs> โอ้เมย์เราโดน มาหนีดิ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่เล่นง่ายนะครับแบบดำเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป ตัวแบบคุมจังหวะดีอะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
ค่อยๆเล่นใจเย็นๆครับตอนเนี้ย ไม่ต้องรีบครับ ยืนกันนานอยู่นะ ปล่อยอีลินชนกับฮายาไปครับข้างบน บ่น่าจะรอด เฮ้ยโซโลคิวได้อยู่สวยอยู่นะ แก้แค้นให้เพื่อนหน่อยละกัน เด้งเลือดนะครับผมชิ้นที่2นะ
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
งัดหน่อยละกันเจอหน้า โอเคครับ ฟังไว้นะเอาแบบชัวร์ๆเลยคล่องชัวร์ๆครับ คนละโต แท่งให้เพื่อน ไอ้เดี๋ยวบ้าเนี่ยมีงัดนะโอ้โมมาวะ รับป้อมร้ายเม็ดจัดเลยผม ไอ้ม่วนเลยแบบสนุกดีครับแบบคันโล่มแล้วแบบเพื่อนเป็นงานนั่นนี่แบบอยากโล่มกูตาเลย ทีที่3เป็นทรอยครับผม กันลิเลียหน่อยละกัน เนิบมากโคตรเบาเลยครับลิเลียโมเมนต์ว่าโคตรเบาดอกแบบ เบาระดับหนึ่งนะ มันบ่เวอร์คือแต่เก่าครับ ถือว่าเนิบหนักอยู่ หลาตึงวะ ค่อยๆเล่นครับผม เพื่อนบ่เลี้ยงดากนำเราเลย ยืนหน้าหน่อยนะผม เหมือนผ้าเมตตายังไงไม่รู้ บ่น่าเปิดเลย หิวแท่งอีกแล้ว เป็นหยังกับแท่งวะ <laughs> ล่มไป2แหลก1นะคุ้มอยู่ โอ้ยมีของแล้วฮายาแรงเกินจานรับด้วยแคลรี่ อันตีก็มีกลัวอะไรครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่มีเลือดจะเล่นแล้ว ตอนนี้ แคลรี่เขาเซฟจัดเลย ถ้าเป็นผมเล่นผมจะยืนหนากว่านี้นะแบบอันตีไล่เพื่อนกันยังดีอะ
รับแรงกดดันไปซะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ล่มเลยกีฬา เฮ้ยมีคนรุดมีคนรุด โดนโดรุดเดียว หวังหน่อยละกัน ไปไหนจ๊ะ เนี่ยหนูกดอันตีทำไมลูก
Shut down.
Solo queue shutdown ด้วยเกิน
Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไปเคลียร์เอาเคลียร์เอง มาเลย ต่อ2เลย มาแล้วต้องมาเรียวมา รอเพื่อนนะครับผม พวกนี้มันมักหิวแท่งครับ ซุ่ม40ดาวเนี่ย ชัดดาวนะ เบิดนะได้2นะ เสียหายหลายแสน
ไม่พร้อม
พร้อมฝัง
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่
พร้อมลั่นครับ พร้อมลั่น พร้อมลั่นครับ พร้อมลั่น โอ้บ่โดน เล่นเยอะเกินบน งัดหน่อยละกัน โอ้โห เขินเลย
Has destroyed a tower.
เอ้ย อีลินเอาสุดวะ
Your team has destroyed
อีลินแก้เขินนี่ครับ
รวมตัว
แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
งัดหน่อยละกัน
An enemy has been defeated.
ฟังเลยนะ บ่ต้องโดด
Destroyed a tower.
เห็นยังเดียวมา เห็นนะ เห็นนะ <laughs> สกิลหนึ่งขามบ่ได้อะ โคตรห่าเลย
Your team has destroyed a tower.
เก็บได้บ่เพื่อน
Your team has destroyed a
บ่ได้ขึ้นกลางนะ ค่อยๆเล่นครับ เล่นเบาดำบ่ต้องรีบครับ
โจมตี Dark Slayer ถอย
ดากดีกว่า
ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
แรงเกินว่าหายาผมเปลี่ยนเป็นกอสะท้อนละ รอเพื่อนก่อนครับ ไอรีกลับนะ เราบ่ต้องรีบเปิดนะ ย้ำว่ารอครบ5คนครับผมเลทเกมตัวหนึ่งตายก็สำคัญมากนะ
ตลอดไป
แอบพุ่มซะด้วย ฮะออกได้ไงเนี่ย โอ้เหมือนผมรุดเดียวโลนโดแล้วตอนเนี้ย หิวแข่งกันจัดเลยอะ ล่มไปดิ งัดครับงัดเข้ามาทำไมครับ
Has been defeated.
งัดทางงัดครับ โอ้โห
Your team
อันตีกดผิวเลยตัวเนี้ย งัดหน่อยละกัน ตามด้วยสกิล2ครับผม งัดฮายาอีกที
An enemy has been defeated.
โอเคครับ รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นโลมได้ดาวนะครับ ไปเล่นแบบตัวเมนแครี่บ่ค่อยได้ดาวเลย เล่นยากยังไงไม่รู้ครับ หรือเป็นนำโซโล่ก็บ่รู้นะ แบบโซโล่เหมือนว่าโลมเล่นง่ายครับ อันไปเล่นแครี่กับเมจอันนี้มันต้องแบบโลมต้องรู้ใจอะครับ มันจั่งเล่นง่ายนะ ได้เอ็มเฉยเลย อันนี้เล่นโลมแล้วแต่เราสิเดินไปทางใดนะครับ อยู่ในหัวเราเลย หรือว่าผมสิเล่นแบบโซโล่แรงแต่โลมขึ้นสู่ทีมบ่ ลิเลียแบบ 16 1 18เลยนะ แหน่ไอรีถึงใจชวนไปเล่นนำอีก บ่ไปหรอกพี่ ผมจะกดโซโล่ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อยากให้โซโล่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน เดี๋ยวผมไปกดแรงต่อแหละ โซโล่ยาวๆครับ ช่วงนี้มีไผเล่นด้วยเลย